เมื่อเราทำการพูดถึงโกจิต้านะครับตัวละครที่ชื่อว่าโกจิต้าในเกม Dokkanbattle เกมนี้เนี่ย นะหลายๆคนน่าจะนำมาใช้งานบ่อย และก็รู้จักตัวละครตัวนี้กันดีนะครับหลายๆตัวนะไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นโกจิต้าสามปีเนี่ย ทุกคนน่าจะได้มาบ่อย แล้วก็ใช้บ่อยๆด้วยนะครับโกจิต้าสามปี แอล อาร์ หรือแม้แต่โกจิต้าภาคซูเปอร์นะครับโกจิต้า ที ยู อาร์ สีฟ้า ที่เป็นร่างบูได้หรือแม้แต่โกจิต้าห้าปีก็เป็นตัวละครที่โคตรจะตีแรงและก็เท่มากๆนะครับเป็นตัวละครที่ Active Skill ยังคงเท่และแรงคือโกจิต้าทุกตัวในเกมนี้คือมันเก่งระดับที่สามารถใช้งานได้จริงหมดเลยนะครับทั้งโกจิต้าฟรีโกจิต้ากาชานะครับนะซึ่งเนื่องจากว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเซิร์ฟ จี บี นะครับตอนนี้ก็คือผมอัดคลิปไว้ก่อนวันที่เก้าเพราะว่าวันที่เก้านี่คือไอ้เจ้าโกจิต้าสีม่วงเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันจะได้ อี ซี เอ ของเซิร์ฟเรานะครับตัวนี้ นะ ก็จะเก่งขึ้นกว่าโกจิต้าแดงมากๆนะครับซึ่งผมก็เลยขอโอกาสนี้ครับมาทำคลิปโชว์ของตัวละครที่ชื่อว่าโกจิต้าแดงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเปิดมา มีอายุมายาวนานนะครับทุกคนน่าจะเคยใช้งานมันบ่อยตั้งแต่หนึ่งปีแล้วแล้วก็มันแจกบ่อยด้วยมันแจกฟรีได้นะเออแจกฟรีจากการใช้เพชรแดงในการแลกตามกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยคุณสามารถใช้เพชรแดงในการแลกมาได้ฟรีๆเลยนะครับซึ่งทุกคนน่าจะมีกันแล้วอย่างนั้นคือสักหนึ่งตัวในดีของคุณอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าช่วงหนึ่งปีของเกมเนี่ยตอนโกจิต้ามาครั้งแรกของเกมเนี่ยชาว Dokkan ในสมัยนั้นนี่คือเขารู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนผมไม่ทราบได้เลยครับนะน่าจะแบบตื่นเต้นแบบมากๆเพราะว่าเป็นโกจิต้าตัวแรกของเกมใช่ไหมน่าจะใช่ครับแล้วก็ได้ข่าวว่าตัวเนี้ยตอนมาครั้งแรกนะมันทำลายสมดุลเกมมากนะครับก็ผมว่าผมพอเดาออกว่ามันทำลายสมดุลยังไงนะครับเพราะว่าสมัยที่ก่อนจะหนึ่งปีเนี่ยผู้นำมันยังผู้นำแบบว่าไม่นำเปอร์เซ็นต์เลยนะเออผู้นำแบบเป็นนำแค่แบบหลักหน่วยอะไรอย่างงี้ป่ะเออยังนำแบบน้อยนิดอยู่เลยอะครับแต่ตัวละครของโกจิต้านี่คือผู้นำของมันนะ มันทำให้กับทุกอย่างอะครับออไทคีบวกสาม เอ ดี เค บวกสามพัน คือสมัยเนี่ยลองเทียบกันระหว่างสมัยนี้กับสมัยนู้นดูนะแม่งแตกต่างกันแบบ ไกลมากๆนะก็เหมือนจากเหมือนเหมือนตามในเรื่อง Dragonball นะครับจากโกคูเด็กที่ต่อยกับพิกโกโล <laughs> ตอนนี้คือไปต่อยกับพระเจ้าแล้วครับ <laughs> เป็นร่าง ยู ไอ แล้วก็คือแบบมันไล่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ดินถึงฟ้าอะไรเงี้ยเออมันก็แบบ อยู่แล้วนะครับปกติคือเกมเปิดมาหกปีอ่ะนั่นแหละนะแล้วก็เสน่ห์ที่สำคัญของโกจิต้าเลยก็คือมันสามารถตีชนะทางธาตุได้นะครับตรงนี้คิดว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ได้เอฟเฟกต์นี้ ใช่ไหมเอฟเฟกต์ในการตีชนะทางธาตุเนี่ยเป็นตัวแรกของเกมหรือเปล่า นะครับนะเป็นเอฟเฟกต์ที่โคตรจะโกง โกงตั้งแต่สมัยนั้นถึงสมัยนี้นะคือมันโกงมากๆครับแบบว่าตีเข้าทุกสีอะไรเงี้ยดีมากๆเลยนะครับผมก็ชอบนะคือตัวละครที่เป็นชื่อว่าโกจิต้าส่วนใหญ่นี่คือมันจะตีเข้าทุกสีได้นะครับยกเว้นโกจิต้าสี่สีเขียวตัวเก่านะครับแต่คิดว่าโกจิต้าสี่สีเขียวตัวเก่านี่คือต้องรอ Eza ก่อนถึงจะสามารถตีเข้าทุกสีได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไปนั่งฟาร์มลิงก์มาเรียบร้อยนะครับลิงก์เวลสิบทุกลิงก์นะครับเพราะลิงก์มีน้อยไงเป็นตัวละครหนึ่งปีตัวเก่าแล้วก็ skill off นี่ก็ใส่เต็มที่ครับยัดเบิ้ลไปเลยเต็มที่เบิ้ลยี่สิบสี่ไม่ติดให้รู้ไปไม่ติดกูด่ามึงแน่ <laughs> นะโอกาสเบิ้ลเยอะมากๆครับตัวนี้นะที่ผมใส่มานะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในเกมปัจจุบันเนี่ยมันจะยังไงครับมันจะเก่งขนาดไหนนะตัวละครจากหนึ่งปีแรกของเกมนี้จะเป็นยังไงในปัจจุบันนะครับงั้นก็โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test กันได้เลยดีกว่านะไปโอเคนะครับก็จะมาทำการ test ในทีมของ Movie Hero นั่นเองแหมดูหน้าตาดิแต่ละคนนี่แบบเพียบพร้อมมากนะครับในการระเบิดด่านนะ support สอง damage สี่ <laughs> นะเต็มที่มากๆนะครับระเบิดด่านแน่นอนเพราะว่าทีมนี้ก็คือขึ้นชื่อเรื่องความเร็วในการจบด่านอยู่แล้วครับสำหรับทีมนี้ทีม Movie Hero นะครับอ่าก็เดี๋ยวจะแปล skill ด้วยแล้วกันครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้รู้หรือว่าอยากรู้นะครับเพราะบางคนนี่คือไม่รู้จริงๆนะแต่ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะรู้กันดีแล้วแหละผมว่านะ skill ของโกจิต้าแดงตัวเก่านะครับอ่าก็เดี๋ยวรอวน turn มันก่อนแล้วกันออกมา turn หน้านะตรงนี้นะครับเราก็ตีๆไปก่อนตรงนี้จบด่านรวดเร็วด้วยการระเบิดด่านของโกคูกับโกจิต้านั่นเองล่ะนี่ครับรอบแรกสองล้านห้า no support item นะโคตรแรงแต่คนถามมันระเบิดด่านยังไงครับก็เดี๋ยวดูเอาเองนะฮะทีมันระเบิดด่านจริงๆครับหลบก็ได้ครับผิวไหวผิวไหวอันนี้สี่ล้านห้าลิงไม่เต็มมะเนี่ยนะได้มาเพิ่งเพิ่งปั้นเสร็จเออาร์โกเหงือกเนี่ยเพิ่งปั้นเสร็จเดือนก่อนนี่ฮะพอดีด่านเก็บเหรียญเพิ่งมาไงไอ้ด่าน story event ของตัวฟรีนะเพิ่งกลับมาก็เลยทำเลยได้ตั้งแต่คลิปของกาชาเจเลนแล้วครับได้พร้อมกันเลยกับเจเลนนั่นแหละเพิ่งทำเสร็จนะมาโกจิต้ามาแล้วครับนะแล้วก็ลิงก์กับลิงก์เนี่ยลิงก์คู่กับโกจิต้าซูเปอร์สีฟ้าได้ full เลยนะครับเห็นไหม full แบบ full แบบไม่ต้องทำอะไรเลยขอแค่ยืนข้างกันก็พอแล้วยืนข้างกันคือ full link ทุกอย่างทำง่ายมากๆในการทำให้ลิงก์ full ของโกจิต้าแดงโคตรง่ายนะครับง่ายชิบหายนะโอเคนะครับสำหรับ passive skill อะไรอย่างนี้นะครับผู้นำเนี่ยอันนี้คือนับหลังจาก อี ซี เอ นะนับหลังจาก อี ซี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับผู้นำนำให้กับทุกสีนะครับผู้นำนำให้กับ all type นะครับคีย์บวกสามทุกอย่างบวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือนำทุกอย่างเลยนะครับแต่นำไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสมัยนี้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ถ้าแม่ตายนี่คือเป็นการตีแบบ Immense Damage แล้วก็สามารถ Lower Attack กับ Defense ศัตรูได้นะครับ ก็เป็นการ debuff ศัตรูได้ทั้ง เอ ที เค ทั้ง Defense ก็จะเหมาะกับด่านที่ศัตรูเนี่ยไม่ได้การสถานะนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะอันนี้นะครับ ดีมากๆอยู่แล้วเรื่องของการลด เอ ที เค Defense สำคัญเหมือนกันนะ ส่วน Passive เนี่ยเปิดมาถ้าจะมี buff เอ ที เค Defense นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นให้ แล้วก็จะบวก เอ ที เค เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจำนวนนะครับลูกแก้วสีรุ้งที่เรากดได้นะครับ ก็คือยิ่งเก็บลูกแก้วรุ้งเยอะ ยิ่งบวก เอ ที เค เยอะนะครับ ต่อหนึ่งลูกก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเหมือนเดิมครับเสน่ห์หลักของโกเจต้าก็คือสามารถตีชนะทางธาตุได้นั่นเองนะครับอ่าส่วนเรื่องของการอัพเส้นทางก็ไม่ต้องบอกนะครับ อัพเบิลนำดีสุดแล้ว คือเรามาแบบว่าลูกแก้วสีรุ้งนี่ได้ สาม ลูกนะครับ ก็ตกลูกละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ลูกก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บเข้าไป ชึบชับ อ่า เอ ที เค มันน่าจะแรงให้น่าดูเลยนะ คือเป็นตัวละครที่เก่าแต่เก่าอะครับ ยังคงมีความหล่อเท่แล้วก็ความขลังยังคงเดิมนะครับ เพราะมันได้ Eza ไง เออ เนี่ยครับ damage ประมาณนี้นะ สองล้านแปด นะครับ อันนี้คือแบบ full link แล้วนะ แล้วก็ลิงก์ก็ full ด้วยนะครับ <laughs> เข้าใจไหม คือลิงก์อ่ะมันเวลสิบ full แล้วครับ แล้วก็ลิงก์ทำงานได้ full เออ ลิงก์ทำงานทุกลิงก์เลยครับ ก็เป็น damage ที่แรงนะครับ เอาจริงๆคือมันแรงเพราะว่ามันตีช้าทางท่าอะไรเงี้ย คือเราไม่ต้องกลัวว่าศัตรูมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ จะเกาะเยอะแค่ไหนก็ตาม คือมันสามารถตีเข้าทะลุธาตุได้เลยนะครับ แต่เกาะนี่คือเกาะอาจจะไม่ทะลุเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ อืม ก็ถือว่าดี ไอการโจมตีช้าทางธาตุนี่คือถ้าเรามาเทียบกับตัวละครปกติอย่างเช่นแบบพวกเนี้ย พวกโกคูเหงือกเนี่ย มันต้องตีแบบลุ้น critical เอาใช่ไหมล่ะ เออ นะครับ ไอตรงการตีช้าทางธาตุนี่คือมัน มันดีมากๆนะ สมมุติถ้าเราแบบ สมมุติอย่างเงี้ยโกเหงือกเนี่ย ได้เอฟเฟกต์ของการตีช้าทางธาตุมาเนี่ย แบบรอบเนี้ยตีมาสี่ล้านแปด เอ็ม ใช่ไหม ตีสี่ล้านแปด เอ็ม สมมุติเอฟเฟกต์ตีช้าทางธาตุให้โกคูเหงือกเนี่ย มันก็จะตีแรงขึ้นไปอีกสองเท่าแบบเป็นเท่าตัวครับ คือมันจะเพิ่มแบบ อันนี้คือหมายถึงเรื่องของ Attack Stat นะ มันจะเพิ่ม damage ไปแบบเท่าตัวอะไรอย่างนี้เลย เพราะมันตีช้าทางธาตุไง ไม่ต้องสนเกาะไม่ต้องสนอะไรนะครับ ไม่ต้องสน ไม่ต้องสนการแพ้ทางธาตุนะครับ ก็สามารถตีเข้าได้เลยนะครับ สบายสบาย ชิลมากๆ มารอบนี้ก็กี่ลูก รอบนี้สี่ลูกว่ะ อ่าฮะโคตรเจ๋ง และ support เรามี support ของโกฮังเด็กด้วยฮะ support โกฮังเด็ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ อืม นะ defense เนี่ย เรามาแวะดู defense ก่อนแล้วกันนะครับ defense ของโกเจต้าแดงจะตกประมาณที่ แปดหมื่น defense นะครับ หลัก แปดหมื่น เจ็ดหมื่น อะไรเงี้ย คือมันก็ถึงแสนยากนะครับ เพราะเป็นตัวละครสาย Attack สายโจมตีเพียวๆเลย เรื่องของ defense นี่คือจะบางเปราะมากๆนะครับ งั้นคือต้องระวังด้วยเรื่องของการโดนโจมตีไม้ตายเข้ามาเนี่ยระวังให้ดีเลยนะฮะ มันบางนะครับ นะ มา โอ้ เลขสวยอะเนี่ย <laughs> สามล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เอ็ม ใช่ไหมเมื่อกี้ มันเป็นสามล้านกว่าๆครับ สามล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน แล้วก็สักอย่างหนึ่ง เลขสวยมาก เนี่ยครับ ไม้ตายเข้ามาก็เจ็บนะ แปดหมื่น ตรงนี้คือมันยังไม่เจ็บมาก เพราะว่าโกเจต้ามันอย่างที่บอกไปครับ มันสามารถ low attack ศัตรูได้ ซึ่งโกคูก็โดนไปเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ ก็ตีเบาขึ้นไปอีกนะครับ ตีใส่ไม่ถึงแสนเลย เอาจริงมันควรจะตีเข้าถึงแสนนะตัวเนี้ย เออ ไอตัวที่โดนโจมตีมาเมื่อกี้คือ ควรจะโดนโจมตีเข้าถึงหลักแสนนะ แต่ไม่ใช่วะ ไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ คือตัวละครมันก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นลูกเล่นแพรวๆเท่าไหร่นะ ก็แบบเป็นสาย damage เนาะ มันมันไม่สามารถหลบได้จาก passive อะไรเงี้ย ไม่สามารถเบิ้ลได้จาก passive แบบตี pure ๆเลยนะครับ มันไม่ได้เหมือนตัวละครตัวใหม่ไง มันก็ได้ อี ซี เอ ก็จริงแต่คือมันได้ อี ซี เอ นานแล้วไง ตั้งแต่เป็นปีแล้วบ้าง เออ หลายปีเลยหรือเปล่า ไม่รู้ว่ากี่ปีนะ แต่คือได้ อี ซี เอ เป็นปีแล้วครับ ตัวนี้นะ อืม นั่นแหละ ก็อาจจะไม่ได้ต้องโชว์อะไรมากครับ โชว์แค่เรื่องของ damage ก็พอ damage กับเรื่องของ defense ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ defense น้อย ถ้าเทียบกับปัจจุบันของเราอ่ะ defense ถือว่าน้อยนะ หลัก แปดหมื่น defense เนี่ย defense เท่านี้คือมันยังเยอะไม่พอในการแทงไม้ตายของศัตรูไง เออ มันยังโดนเจ็บอยู่ดีแหละนะครับ นะ ก็เป็นเครื่องการันตีว่าโกเจต้าม่วงเนี่ยจะเก่งขึ้นกว่านะครับ เพราะว่าโกเจต้าม่วงนี่คือมันสามารถหลบได้ไง จาก passive อะนะ หลังจาก อี ซี เอ นะครับ มันจะเก่งกว่าโกเจต้าแดง รอบนี้นะครับ มี support ของโกฮังมา support เอ ที เค Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Defense โกเจต้านี่คือขึ้นมาหลักแสนแล้วนะ เพราะว่าได้จากเรื่องของการ support จากโกฮังไง ก็จะมี เอ ที เค Defense ขึ้นมาหน่อยนึง ก็ หนึ่งแสน Defense ก็ยังคงโดนโจมตีไม่ตายแรงอยู่ดีแหละ ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ฮะ นะ งั้นก็มา รอบนี้ผมขอไม่เก็บลูกแก้วรุ้งแล้วกันนะครับ อยากดูว่าเวลาไม่ได้เก็บลูกแก้วสีรุ้งเนี่ยมันจะ damage ขนาดไหนนะ แบบว่าลิงก์ เอ ที เค เต็มที่นะครับ ลิงก์ เอ ที เค full หมดเลย แล้วก็ support อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มา ก็คงจะให้เดาก็ประมาณ สามล้านนะครับ เพราะมี support ไง เออ สามล้านใช่ไหม สามล้านเป๊ะๆเลย <laughs> สามล้าน damage ฮะ ตรงนี้ มันก็เป็น damage ที่เราพึงพอใจอยู่แล้วครับ มันก็ถือว่าแรงอยู่ดีในปัจจุบันของเรา มันก็ถือว่าแรงครับ แล้วคือมันแรงเพราะว่ามันชนะทางธาตุไง อย่างที่บอกไปคือมันแรงกว่าเดิมไปเท่าตัวด้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่าถึงคุณจะตีสามล้าน เอ็ม เนี่ย แต่ถ้าคุณตีไม่เข้ามันก็คือไร้ประโยชน์นะครับ มันก็คือไร้ความหมายใช่ไหมล่ะ อันนี้คือยังไงก็คือตีเข้าครับ มันจะตีเข้าแน่นอนอยู่แล้ว มันชนะทางสีได้ ถ้าเกิดว่า turn เมื่อกี้โกฮังไม่ได้มา support ให้ก็คืออาจจะตีมาสักหลักสองล้านห้า สองล้านเจ็ดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการเก็บลูกแก้วสีรุ้งสักลูกเลยนะครับ อืม ก็จะมีแค่ buff จาก passive อย่างเดียวดื้อๆเลย buff ตั้งต้นมาให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนขอแวะดูโกฮังหน่อยดิ นะ เจ็ดเค โกฮังเขียว แอล อาร์ ครับ หกล้านหนึ่ง จะบ้าไปแล้ว กะว่าจะทำคลิปโชว์แต่คงไม่ต้องโชว์แล้วมั้งเนี่ย คือผมแบบทำค้างไว้นานมากไม่ได้ทำคลิปสักทีแบบคลิปแบบตัวละครเราเองอะนะ ทำเป็นคลิปยืมเพื่อนรีวิวไปแล้วในอดีตของเรา อดีตพูดซะเป็นแบบโบราณกาลในในในเมื่อก่อนเออสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อน หลายเดือนก่อนจะพูดให้มันโบราณให้ได้นะกูเนี่ยไอ้เหี้ยมารอบนี้ ลูกแก้วลุงหนึ่งลูกพอ นะไม่ต้องเก็บเยอะเดี๋ยวเลี่ยนไป มาครับ defense ก็อย่างที่เห็นนะแปดหมื่นเท่าเดิมแปดหมื่นกว่าๆครับไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดหมื่นถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม้ตายมาเจ็บแน่นอนไม่ต้องห่วงหลักแสน หรือสองแสน เนี่ยครับก็สองแสนอยู่ดีครับ ก็โดนโจมตีไม้ตายมาแรงอยู่ดีฮะ นะ แน่นอนแหละทีมมันทีมแบบ speedrun ไงจะให้เน้นไปทางสายแท้งก็ไม่ใช่ครับพวกโกเจต้านี่คือเป็นแนวทาง speedrun มากกว่าตัวละครสายแท้งนะ มันไม่เคยเบิ้ลแบบมึงไม่เคยเบิ้ลแบบไอ้นั่นเลยเว้ย ที่กูเล่นมาที่ที่กูพูดไปทั้งคลิปนี่คือมึงไม่เคยเบิ้ลแบบไม้ตายนะ มึงเบิ้ลแค่เบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวทุกครั้งกูสังเกตไม่ใช่กูไม่สังเกตกูเห็นทุกอย่างแม่งเบิ้ลแต่ธรรมดาไอ้เวร อะไรเนี่ยใส่เบิ้ลมายี่สิบสี่เพื่ออะไร เฮ้ยมา แวะมาเข้าสู่ช่วงโกฮังเหมือนเดิมนะครับเข้าสู่ช่วงของโกฮังเขียว แอล อาร์ เหมือนเดิม นะแวะรับชมโฆษณาสักครู่นะครับ นี่ <laughs> ไม่ได้กด Active Skill มานานแล้วเนี่ย ย่า โคตรเท่บอกเลย เท่กว่านี้มีอีกไหม ฉันจะป้องปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ให้ได้ย่า มาครับ ยังไงมึงก็แรงอ่ะยังไงมึงก็ตายโกคู ก็เท่ากันเนาะ มันก็อย่างนี้แล้วกัน แปดลูกลูกแก้วครับลูกแก้วแปดลูก support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัว ยังไงก็แรง ยังไงก็แรง ทำไมถึงจะไม่แรงอ่ะแรง <laughs> มันต้องแรงอยู่แล้วคิดว่าจะเท่าไหร่กันท่านผู้ชม จะเอ๋ สิบสองล้านแบบ no support item สิบสองล้าน no support item motherfucker ไปสิบสองมันเก็บสิบสามล้านด้วยซ้ำเมื่อกี้ สิบล้าน critical <laughs> โคตร overpower ครับเก่งชิบหายแม่ง มาสุดท้ายแล้วครับนะก่อนจะจบจากคลิปนี้ไป เรามาทำการโชว์รอบสุดท้ายดีกว่า นะครับผมนะ ก็ ไม่น่าจะแทงได้อะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอใช้เทมช่วย speedrun แล้วกันนะครับเป็นการใช้ไอเทม buff ATK เพิ่มไปอีก มันรุนแรงแล้วกันนะแบบว่าตีโลกแตกระเบิดระเบ้อบอสตาย จัดเข้าไป น่าจะรุนแรงใช้ได้นะฮะตรงนี้ ลูกแก้วลุงสองลูกก็เอามาเก็บไปชึบ ชึบ แบบนี้ เพราะว่าหลักๆคือทีมสาย speedrun คือต้องใช้เทพในการช่วยนะ ถ้าอยากจบด่านในไวแบบด่านอะไรอย่างเงี้ยด่านยาวๆที่มันโหดๆอ่ะ ต้องใช้เทมช่วยนะครับอืม นี่โกเจต้าบูตัวซูเปอร์ตัวเก่าห้าล้าน กับการการันตี critical ชัวร์ๆนะ ไป ห้าล้านแบบ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์โคตรเฟี้ยว ไม่เบิ้ลด้วย อัพเบิ้ลมาตั้งเยอะไม่เคยเบิ้ลกันสักคนเลยฮะอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ห้าล้านเหมือนกันเอาดิ ภาค Z แล้วไงอ่ะเอ้ยภาคซูเปอร์แล้วไงกูก็ภาค Z ว่ะกูก็เป็นตำนานว่ะฮะเบิ้ลก็ไม่เบิ้ลโอ้โห เบิ้ลสักทีได้ไหมวะไม่เข้าใจว่ะ <laughs> เบิ้ลให้กูหน่อยดี ไม่ยอมเบิ้ลเลยอ่ะ นะครับนั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้นะอืมก็ เป็นตัวละครที่ สรุปแล้วนะสรุปแล้วนะครับไม่ต้องแรงมากนะแรงแต่บางแต่มันก็อาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับตัวละครสมัยเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบสามล้านทุก turn อย่างที่เห็นมันจะตกมาสักหลักสองล้านกว่าๆอะไรเงี้ยสองล้านถึงสามล้านอะไรอย่างงี้นะครับนะอืมก็แรงแต่บางก็เป็นตัวละครที่หยิบมาใช้บ่อยๆครั้งนะตรงนี้นะครับใช้บ่อยด้วยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับผมพูดหลายรอบแล้วมันจะมีระบบของการนำตัวละครชื่อซ้ำเนี่ยมาเล่นด้วยกันได้นะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องชื่อซ้ำกับโกจิต้าม่วงนะสามารถจัดโกจิต้าม่วงโกจิต้าแดงเนี่ยเล่นคู่กันได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงหมดปัญหาทุกอย่างสบายแน่นอนนะครับก็ เล่นได้หลายโหมดนะครับทั้งโหมด เอส บี อาร์ โหมดเกมยาวโหมดเกมสั้นเล่นได้นะครับแต่ต้องระวังเรื่องของการโดนโจมตีนิดหนึ่งนะครับในเกมยาวเนี่ยอันตรายมากๆในเกมยาวใน เอส บี อาร์ นี่คืออันตรายมากๆนะครับ ใน เอส บี อาร์ นี่ถือว่าโอเคกว่าเกมยาวนะผมว่าเพราะว่ามันในนั่นได้ครับมันสามารถ debuff เอ ที เค Defense ศัตรูได้อะไรอย่างนี้อ่านะก็ cat ก็มีให้อยู่ อ่าห้า cat นะครับหลักๆคือเป็น cat Fusion Super Saiyan แล้วก็ Movie Hero นะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้ผมก็คิดว่ายังคงเป็นตัวละครที่ครองใจชาว Dokkan หลายๆคนนะตัวนี้นะครับมีอายุกับเกมมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังคงเก่งยังคงเท่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนนะครับนั่นแหละนะงั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับก็มีข้อมูลอะไรอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ตลอดเลยนะครับก็ พูดคุยกันได้นะครับนะตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับงั้นก็เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ฟู